สวัสดีครับเห็นบอกว่างวดที่แล้วได้ ได้ตัวใดก็แม่งวดที่แล้ว
ได้เก้าห้า
โอ้เก้าหา
เก้าห้าตรงๆ
เก้าห้าตรงตรงๆ
ครับ
อืม
สิไปไสก่อนนี่
สิไปปลดหนี้ ธ.ก.ส. นี่พายกระเป๋าอยู่นี่
เอ
โอ้
อให้พี่น้องน้ำแน่เด้อ
ได้หลายบ่
หลายบ่หลายก็เต็มนี่ล่ะนี่
นี่
เบิ่งแหน่
โอ
เลข
ตัว้เดียวเลยบ่แม่
เลข
ตัวเดียว
เก้า
เลขพุทธนี่เขาก็สอโอ้ยบางหนึงได้เก้าหาเต็มกระเป๋า
อ๋อ
เต็ม
เก้า
แม่
กระเป๋า
ห้าเต็มกระเป๋านี่สิไป
โอ้
ใส่มีอีกวะ
ปลดหนี้นี่
ใช่ใช่นี่ธกสก่อน
ไปใส่นี่ยังกว่า
ใส่หนี้ ธ.ก.ส. นี่
โอ้คือคักแท้ถือจักงวดละนี่
โอ้ยถือมาสามงวดแล้วเด้
ว้าโถ
สามงวด
มาสามงวดแล้ว
ใส่เปิดกล่องคนนี้
งวดนี้ก็สิได้อีกคือเก่า
ครับ
แฮ่งสิได้หลายกว่าเก่างวดนี้
นะ
บ่
เลขฝันเนาะบ่แม่นเลขอันนั้นดอก
ครับ ครับ
อืม
หมอเป่ามาให้แล้ววะ
หมอเป่าหั้นได้ไปนำอยู่
เอ้เป่าไปเป่ามาเสียซ้ำ
จักมันเป็นลมใส่บ่
ไป มันหลุดสิน่ะ
มันดูด
เอ้าหมอพี่เขมิ้นนี่สิ ไปเอาตอนไหนนี่คือว่าสิไปเอาหมอพี่เขมิ้น
หมอผีเขมรก็บ่ทันได้นำอยู่
กำลังสิไปเห็นวะนี่
กำลังสิไป
สิไปไหนก่อน
ไปอุบลสิไปใช้ ธ.ก.ส. ก่อนแล้วก็สิล่วงไปหาหมอผีเขมร
เอ้ย
รอเด้อพี่น้อง
ก่อนใส่
งวดนี้ฝันเด้อ
ครับครับ
สิได้หลายกว่าเก่าอยู่
โอ้
อันงวดว่างหันฝัน ฝันว่าได้นั่งรถเก๋งเนาะ
ครับ
มันน่ะได้ทะเบียนรถเก๋ง
โอ้
งวดนี้ฝันว่าได้นั่งรถหกล้อ
หกล้อ
หกล้อ
ใหญ่กว่าเก่าสิได้หลายกว่าเก่าคิดว่า
ค่ะ
ไปนำกันสี่คน
สี่คน
นั่งนำกันสี่คน
อืม
ไปขี่ไปแล้วไป
อืม
ไปฮอดทางโค้ง
ครับ
แล้วผู้ขับ ผู้ขับเพิ่นเอิ้นบอกว่า อะไรรถเราหลุดเพิ่นว่า
โอ้
รถไผเอียงลงจั่งซี้
เอียงข้าง
รถหกล้อเอียงข้างลงจั่งซี้อยู่จั่งซี้พากันหมุนออกจากรถ
นี่มันมันสูงบ่ได้ได้สาย
จั่งใดก็สิมาทะเบียนรถล่ะงวดนี้
ทะเบียนรถจำได้บ่แม่
จำได้อยู่บ่แม่นสิได้รางวัลที่หนึ่งพู้นบ่เหรอหกโตพู้นเดะ
โอ้
อืมหกโตเลยบ่แม่
โตเลย
หกโตเลยงวดนี้
โอ้แม่นทะเบียนหกล้อจะมีหกเลข
แม่น
ใช่
หรือเพิ่นสิให้รางวัลที่หนึ่งบ่งวดนี้ว่าซั้นเนาะ
อืมมันจะมีตัวหน้าก่อน แล้วก็สี่ตัวท้าย
ทะเบียนมันสิมีเจ็ดหนึ่งศูนย์สี่สี่สี่
โอ
โอ้้
เจ็ดหนึ่งศูนย์สี่สี่สี่
รางวัลที่หนึ่งเลยบอกครับ
แม่น รางวัลที่หนึ่งเลย
เจ็ด
หนึ่งศูนย์
สี่สี่สี่เลข
สี่สี่สี่
แล้วก็
ตอง
แล้วก็มันสิมีอีกตัวหนึ่งอยู่หน้ารถประเจออยู่
ครับ
คือห้าศูนย์
ห้า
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 ศูนย์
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 ห้าศูนย์
แน่เนาะ
แม่ฝันจากมือนะแม่
ฝันตั้งแต่ต่องวด
อืมฝันแบบตรงหมดเลย
ฝันตอง
แม่เป็นคนฝันยากนะ
ค่ะ
ถ้าฝันยามใดคือออกยามนั้น
ครับ
โอ้
ถามแหน่
ฝันยามใดออกยามนั้น
อันคนรู้จักเพิ่นเสียผีหลอกแม่ดวงอีหลีบ่มื้อนั้น
โอ้ก็แม่นล่ะเนาะ
เป็นจั่งใดกว่า
นอนอยู่บ้านผู้เดียว ลูกหนีเบิด
อืม
ประมาณตีสี่นี่ล่ะ
เป็นจั่งใด
แล่นอ้อมเรือนอยู่
นั่น
อั่น แล่นคากๆๆๆอ้อมเรือนอยู่
เป็นคนบ่
อั่นก็สิแม่นผีล่ะเนาะ ขนคิงลุกยาวอยู่
หมาหอนบ่
หมาก็หอนอยู่เบิดคืน
เจ้าเห็นคนแล่นบ่นี่
บ่เห็นได้ยินแต่เสียง
ผีหลอก
แต่ส่ำนั้นก็ขนคิงลุกแข็งเบิดละนำขานำแขน <laughs> เพิ่นเคยมาอยู่นำเนาะ
เออ
เพิ่นน่ะ อั่น ตุ๋ย
เออ
เพิ่นเคยมาอยู่นำเพิ่นก็สิมาบอกนั่นล่ะ
บ่แม่นเพิ่นเอาโชคมาให้บ่น้อ
สิ เพิ่นสิมาให้โชคนำบ่จัก ว่างหั้นก็อายุเพิ่นเนาะ
อืมเลามักเลขเนาะ
อายุเพิ่นก็ตรงคือกันว่างหั้น เพิ่นก็เคยเฮ็ดอั่น
6595
เฮ็ดเลขคือกัน
อืม
ว่างหั้นอายุเพิ่นก็ตรงกันเลย
เพิ่นเลยมาหลอกแม่ดวง
แม่น
มาหยอกว่าซั่นเถาะ
มาหยอก นอนผู้เดียว
งวดนี้เอาหยังไปขนเงินก่อค่ะ
งวดนี้สิเอาหกล้อไปขนเอาเลย
ฝันคักปานนั้นบ่
ฝันคัก
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์นี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์พู้นล่ะ
นั่น
เพราะว่าแม่ดวงบ่ค่อยฝันนะ ถ้าฝันคือ คือออกถ้าฝัน
อืมสิไปใช้หนี้ ธ.ก.ส.
สิไปสิใช้หนี้ ธ.ก.ส. เก้าห้าเดะนี่
ฝันคักปานนี้สิบ่ได้เอาไปจำมาตู้โฉนดใส่อีกบ่บัดนี้
ลงทุนเพิ่ม
ฮะ
ลงทุน
ลงทุน
แม่ดวงโตปลดหนี้ธกสตัวใดก็ครับ
อืมอืมอืม
งวดนี้บ่
ครับ
งวดนี้แม่ดวงมักสี่สี่
สี่สี่
อืม
ห้าศูนย์แล้วก็เจ็ดศูนย์
อืม
สี่สี่
เจ็ดศูนย์
สี่สี่กับห้าศูนย์
ตรงกันกับย่าอยู่เดะเนาะ
อืม
จ้า
อ่าศูนย์เจ็ดศูนย์
ตัวแม่ดวงมักสี่สี่นี่บ่ได้กลับยาก
อืม
เลขปลดหนี้บ่แม่
เลขปลดหนี้
ปลดหนี้หยังแม่
ธ.ก.ส.
พี่น้องมันไผมีหนี้เนี่ย
อืมหมดซุคนนี่
ปลดเด้อ
ปลดเด้อ ปีใหม่ล่ะให้ปลดหนี้เด้อหกโตกะหกโตพู้นเด้อรางวัลที่หนึ่งเด้องวดนี้
โตใดแม่
ย้ำ
สี่สี่ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์
สี่ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์
หกตัวน่ะ
หกโตเจ็ดหนึ่งศูนย์สี่สี่สี่
ไปหาดึงลอตเตอรี่ไว้โลด
ไปหาดึงไว้โลด คิดว่าจั่งใดก็อยู่หั้นล่ะบ่ไปไส ถ้าฝันแนวนี้นะ
อืม
สมมติว่าอยากได้สามตัวแม่สิตัดเป็นตัวใดแม่
สามตัวแม่สิตัดเป็น เจ็ดหนึ่งศูนย์
เจ็ดหนึ่งศูนย์
สี่ศูนย์สี่ แล้วก็เจ็ดหนึ่งสี่
ย้ำก็ดูแม่จะได้ก็
เจ็ดหนึ่งศูนย์
เจ็ดหนึ่ง
สี่สี่ศูนย์สี่สี่
ศูนย์สี่สี่
เจ็ดหนึ่งสี่
เจ็ดหนึ่งสี่
ชุดสามตัวนี่บอกธกสฟันหางเดียวให้แน่สามตัวมากตัวไหน
ชุดสามตัว ฟันหางเดียวมักศูนย์สี่สี่
นี่ละมองที่โพสนี่
ตัวนี้ละบ่ต้องกลับยาก
ตัวเดียวศูนย์สี่สี่
เบรกปลดหนี้ทกส
จ้า
รางวัลที่หนึ่ง
หมดแล้ว
ศูนย์สี่สี่
ปลดวางเก้าหาแล้ว
ปลดแล้ว
เก้าหาแล้ว
ไปกู้โฉนดอีกว่านี่
สิไปเอาทุนมาคืนอีก
แม่สำหรับแนวทางสามตัวยำอีกรอบนะครับแม่
เจ็ดหนึ่งศูนย์
เจ็ดหนึ่งศูนย์
ศูนย์สี่สี่
ศูนย์สี่สี่
เจ็ดหนึ่งสี่
เจ็ดหนึ่งสี่
สำหรับตัวเลขของ
เอาเด้อพี่น้องปีใหม่เด้อ
สีพิมพ์ให้ยก
เออเดี๋ยวให้เพิ่นตีพิมพ์ให้งามๆนะแม่
งามงามมือ
เมืองตะการแม่ดวงเมืองตะการ
บอกเขาอยู่เมืองตะการติ
โอ้ย
ฉายาเมืองตะการ
อยู่บ้านเจ้า
การพืชผลบ่ค่ะ
ค่อยเพิ่งรู้ว่าเรา
บ้านเดียวกันบ้านเดียวกัน
การพืชผล
ตะการพืชผลอุบล
อันนี้คือดอนมะแดงบ่
ใกล้ๆกัน
อ้าว
มาแล้วท่านผู้ชม
ชุดปลดหนี้ชุดปลดหนี้เอาเด้อปลดหนี้ปีใหม่เด้อ
ชุดปลดหนี้บ่แม่
จ้า
เด่นคือตัวในวงกลมมันบอกครับ
จ้า
แม่ดวง
เด่นสี่สี่ครับ
สี่สี่กับสี่สี่
ครับ ชุดปลดหนี้
แม่ดวงเมืองตะการ
จังหวัดอุบลราชธานี งวดวันที่สองมกราคมสองห้าหกเก้าแม่นบ่แม่
จ้า
เอาขอยลืมกดตัวนี้
สอบไปหมดค่ะ
นะโชคดีครับ
โชคดีค่ะ
แม่ตรงๆนะแม่
ว่าให้ FC ฟังไหมลืมกดกล่องแม่วังหัน
จังไดอีก
เลขอีหยังก่อนเลขนี้เลขฝันแม่นบ่จ้า
เลขฝันชุดปลดหนี้
อ๋อชุดปลดหนี้ค่ะ FC
แม่นให้ไปปลดหนี้ปีใหม่
ครับ
บ่ต้องขอเงินแม่บ่ต้องขายข้าวแม่กลับบ้าน
ค่ะถ้าอยากได้ให้ซื้อเอา
แม่นชุดปลดหนี้นี่สี่สี่
ค่ะ
เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์
ค่ะ
เอาไปปลดหนี้ปีใหม่
ขอเบิ่งเลขจักหน่อยนะแม่
อ่าเนี่ย
ชุดปลดหนี้นะคะ
หันนะแม่
นี่นะคะของแม่ดวงนะคะ FC
ชุดปลดหนี้
หันทางพี่นะจ้า
ครับ ชุดปลดหนี้ทกสครับ
วันนี้ปลายปีแล้ว
ศูนย์สี่สี่
ชุดนี้แม่มากันบ่
แม่มักศูนย์สี่สี่จ้ะ
ผู้ใดเฮ็ดหน้าแล้วบ่ได้ทึนได้ฮ้อนเฮ็ดหน้าขาดทุน
ปลดหนี้ไปแล้วเรียบร้อยนี่เพิ่นจะไปกู้มา
เอาชุดนี้เลยคุณแม่
ครบใส่ไปอีกครับพี่น้อง
ปลดหนี้ว่าซั่น ชุดปลดหนี้ของแม่ดวง
อ่า แม่ดวงนะครับ
อ๋อคุณท่าน
อ่าให้นะครับหนึ่งสองสาม
โอ้ย
แม่หันมาหาหนูหน่อยจ้าหันมาหาหนูหน่อยจ้านี่นะคะ
แตก
FC แคปไว้นะคะของแม่ดวงนะคะ ชุด
ตาอ่อนแรง
นี่ค่ะ
ไปอบตเพชรลุกบ่ขึ้นแล้วประเทศนี้
วันที่สอง มกราคมนะคะ ย้ำนะคะ อันนี้เป็นเพียงแนวทางนะคะ
ลุกบ่ขึ้นเลยพี่โตไง
FC ค่ะ
อ๋อ